นอกจากง่ายต่อการแกะออกจากกล่องแล้ว รอยปูกขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั่วกระดาษห่อของขวัญ ยังฉีกแยกเก็บไว้เป็นชิ้นๆ ให้ผู้รับนำกลับไปใช้ต่อเป็นกระดาษ short note ได้อีกด้วย คือความตั้งใจของแก๊ปธนเวชสิริวัฒนกุล ที่นำความรู้ด้านกราฟิกดีไซน์ มาต่อยอดเป็นธุรกิจแรกในชีวิต เพราะเชื่อว่าจะกระตุ้นให้คนหันมาใส่ใจดูแลสิ่งแวดล้อม ต้องแก้ที่พฤติกรรมการใช้วิธีผลิตพิมพ์ด้วยหมึกถั่วเหลืองอย่างเดียวจึงอาจไม่พอ หากต้องสร้างรูปแบบสินค้าให้น่าใช้ และเอื้อต่อการนำกลับไปใช้ใหม่ได้อีกหลายช่องทาง
คุณฉีกแล้วเอาไปใช้ต่อ จากเดิมที่เคยฉีกทิ้ง ได้กล่องอย่างนี้มาเคยฉีกทิ้งเนี่ย ค่อยๆค่อยๆแบบแกะมันออกมา และฉีกเอาไปใช้ต่อ ส่วนที่มันเล็กที่สุดย่อยที่สุดที่เราออกแบบมาเนี่ยฮะไซส์มันจะประมาณแปดคูณแปดเซนซึ่งมันเป็นไซส์ที่เรารู้สึกว่าอย่างน้อยมันคือเป็น notepad ได้ ถ้าสมมติยังไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ ฉีกหมดเนี่ยก็จะได้ notepad ประมาณสักสิบ ยี่สิบแผ่นมา เอาไปทดเลข เอาไปจดโน้ตอะไรก็ได้อย่างเงี้ยอย่างน้อยมันคือการใช้กระดาษครั้งที่สองแล้วครับมันมีช่องทางมันมีพื้นที่อีกเยอะมากที่เราจะเอากระดาษไป reuse ได้ เราก็เลยเราก็เลยจะคิดเป็นคำเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเนี่ย a piece of paper can be reused here เหมือนกับว่าเราจะหาพื้นที่ใสๆครับ สมุดปกใส ไอ้กล่องที่มันเป็นใสๆเคส iPhone ใส อะไรก็ตามที่มันเป็นใสๆเนี่ยมันคือพื้นที่ในการที่คุณจะเอากระดาษไป reuse ได้
ไม่ใช่แค่กระดาษที่จะนำกลับไปใช้ได้หลาย ๆ ครั้งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าแม้แต่ป้ายบอกสินค้าแบบนี้ค่ะ ก็ยังตั้งใจให้ผู้ที่ซื้อไปนำมาทำเป็นการ์ดนะคะสำหรับเขียนอวยพรสิ่งดี ๆ ให้กับผู้ที่รับของขวัญ รวมถึงการ์ดนี้ก็ยังจะเป็นวิธีการบอกด้วยนะคะว่ากระดาษเหล่านี้จะนำกลับไปใช้ทำเป็นอะไรได้บ้างค่ะ การันตีความสร้างสรรค์ด้วยการเข้ารอบโครงการ Talent ไทยของกรมส่งเสริมการส่งออกนอกจากโดดเด่นที่ประโยชน์ใช้สอยจากแนวคิดกระดาษหนึ่งแผ่นเพิ่มเป็นกระดาษอีกหลายๆแผ่นได้ยังออกแบบให้ถูกใจทุกเพศทุกวัย กว่าจะได้ สิบสอง สีและลายชุดแรกของกระดาษห่อของขวัญ แก๊ปธนเวทต้องศึกษาและทำแบบสอบถามผู้ใช้จำนวนไม่น้อยเพื่อให้ได้ตรงความต้องการของผู้ซื้อมากที่สุด แม้จะเป็นก้าวแรกบนเส้นทางธุรกิจหากสำหรับนักแสดงวัย สามสิบเอ็ด ปี นอกเหนือจากเรื่องกำไรแล้ว นี่ถือเป็นครั้งสำคัญที่เขาจะได้มีส่วนสร้างพฤติกรรมใหม่ให้กับผู้บริโภคชาวไทย
คือผมรู้สึกว่าอันนี้มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ไปสะกิดคุณนะ ให้คุณรู้สึกว่า เออเรื่องของการที่จะ eco อ่ะมันเป็นเรื่องที่คุณต้องร่วมด้วย คือผมว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนอ่ะมันจะช่วยได้เยอะมากเลย อย่างอย่างที่เคยรู้สึกก็คือ มันมันจะมีคล้ายๆกับว่าถ้าสมมติผมทำกระดาษอันนี้มาอย่างเงี้ยแล้วผม eco ในเชิงของผมคนเดียวว่าแบบ ลดปริมาณกระดาษ หรือใช้กระดาษรีไซเคิล มันสามารถลดได้แค่ฝ่ายเดียวครับ แต่ผมว่ามันต้องมี reaction กลับมาจากคนใช้ด้วย แล้วมันจะเป็นพฤติกรรมที่มันยั่งยืน คือวันนี้ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยการ eco มันไม่ใช่เรื่องยากมันง่าย มันอาจจะไปส่งผลต่อสิ่งที่อยู่รอบตัวเขาต่อเนื่องอีกได้หลายอย่าง
เก้าเดือนแรกอาจยังเป็นการเริ่มต้นอย่างช้าๆ ด้วยไม่มีความรู้ด้านการตลาดมากนัก จึงเรียนรู้และฝึกแก้ปัญหาจากอุปสรรคจริง แม้ตลาดสินค้าอีโคดีไซน์จะยังไม่แพร่หลายมากนัก ด้วยต้นทุนผลิตสูงจึงมีราคาแพง หากแก๊ปธนเวทก็เชื่อว่าเมื่อผู้ผลิตหันมาสนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์ ก็เป็นอีกแรงสำคัญที่จะสร้างความตระหนักให้สังคมหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นการดายแย้มบุญเรือง ThaiPBS รายงาน